เหนื่อยก็ต้องทนน่ะ เพราะว่ามันก็ต้องตัดให้ได้อะขาไปไม่ไหวเหนื่อยแล้วก็ใช้เข่าเดินตัด เพราะขามันเดินไม่ไหว
โอ้โห
ไม่สู้ก็ไม่มีกินอ่ะเนอะภาระค่าใช้จ่ายเยอะแม่ก็ป่วยอยู่บ้านไง
บางวันก็ฝืนไป คือสู้สุดๆอ่ะ
พี่นันถ้าไม่ไหวก็พักแต่คำตอบที่ได้มาว่าถ้าพี่พักแล้วครอบครัวพี่จะเป็นยังไง
ถ้าสมมุติเราจะเก็บให้ได้ประมาณพี่เขาต้องมากี่โมงฮะเนี่ย
มาเช้าหน่อยอ่ะเจ็ดโมงแปดโมง
ทำไมเราไม่มาตั้งแต่เช้า
ตอนเช้าไปส่งหลานค่ะ ไปโรงเรียน
หลานกี่ขวบแล้วฮะเนี่ย
เก้าขวบค่ะ
พอสายๆหน่อยป้าก็ไปส่งลูกต่อ
ใช่ค่ะ
ลูกสาวป้าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
เขาไม่เดินทางไปทำงานเองเหรอครับ
อ๋อมีมอเตอร์ไซค์คันเดียวค่ะ แล้วเดินทางไกลด้วยค่ะ
ตอนเช้าแม่นันก็พาผมไปโรงเรียนก่อนครับ แล้วก็ถึงก็ไปตัดผักบุ้งครับแม่นันต้องลงน้ำแล้วก็ตัดผักสงสารครับ อยากจะช่วยแม่นันบอกว่าเหนื่อยแล้วก็เมื่อยครับ ผมก็นวดครับ
เก็บผักบุ้งอย่างเงี้ยครับเก็บตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ไปส่งหลานค่ะ แล้วก็กลับมาเก็บ ไปส่งลูกอีกค่ะ แล้วก็กลับมาเก็บ แล้วพอตอนสามโมงก็ไปรับหลานอีกใช่ค่ะ
ไปรับหลาน โหนี่รวมๆนี่ป้าอยู่ในในบ่ออย่างงี้ประมาณกี่ชั่วโมงต่อวันนะเนี่ย
สี่ห้าชั่วโมงได้เปล่า
แล้วอย่างของพี่ๆเขาที่เก็บเขาอยู่กันกี่ชั่วโมงฮะ
เขาลงตั้งประมาณเจ็ดโมงเช้า เลิกประมาณสี่โมงหรือห้าโมงอะ
ป้าก็จะเก็บช้าไปกว่าเขา
หลายชั่วโมงอยู่
อืมแล้วอย่างของเราเนี่ยคุณป้าเก็บช่วงสายๆยันสามโมงสี่โมงเนี่ยป้าเก็บได้ประมาณกี่ถุง
สิบถึงสิบห้าถุงค่ะ
ถุงนึงนี่เราจะได้ประมาณกี่บาท
ถุงละยี่สิบบาทค่ะ
อู้แต่ถุงมันใหญ่มากเลยนะครับป้านี่ถุงละกี่โลฮะเนี่ย
ห้าโลขึ้นค่ะ ถ้าคนทำทั้งวันเขาก็ได้หลายสิบถุงค่ะ สามสิบ สี่สิบเงี้ย
แต่ของเรานี่เต็มที่สิบห้าถุงแต่ปกติก็ไม่ค่อยจะถึงใช่ไหมสิบห้าถุงเนี่ย
ไม่ไม่ค่อยจะถึงมันอยู่ที่แรงเรา ขามันเป็นกระดูกทับเส้นมันจะเดินได้ไม่ไวค่ะ มันจะชาตั้งแต่เอวลงไปปลายเท้า ไม่มีแรงเดิน
โอ้โหแล้วมันเป็น
แล้วมันจะก้าวลำบาก
มีกินยาอะไรบ้างไหมครับตอนเนี้ย
พวกยาชุด
คุณป้ารู้ใช่ไหมครับว่ายาชุดมันอันตราย
รู้ค่ะ ก็ต้องกินทุกวัน
ทุกวันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ในอนาคตนี่มันจะมีปัญหาแบบระบบภายในไตกับอะไรอย่างนี้ผมว่าแนะนำให้คุณป้าไปหาคุณหมอดีกว่านะครับ
รู้ว่ามันอันตรายค่ะแต่ก็ต้องกินน่ะ
อืม
ถ้าเราไม่กินน่ะ เราก็ออกทำงานไม่ได้ มันก็ไม่มีรายได้เข้ามา
แล้วเคยมีช่วงที่แบบป่วยปวดขาขาชาจนทำงานไม่ได้มีไหมฮะ
มีค่ะ สิบเจ็ดวัน
คือเดือนนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ เดือนนี้
หายเกินครึ่งเดือนไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีโรคมะเร็งด้วยเหรอครับ
เป็นมะเร็งไทรอยด์ค่ะ แล้วมันก็กินหลอดลม กินเส้นประสาทแถบขวา แล้วก็ลงปอดสองข้าง แล้วก็เป็นต่อมน้ำเหลือง แต่ได้รับการผ่าตัดแล้ว ไปเข้าอุโมงค์มา มีเชื้อที่จมูกอีก หมอเขาก็จะผ่าตัดอีก ถ้าไม่ผ่าตัดแล้วจะมองไม่เห็น มันจะขึ้นตา
มันจะขึ้นตาไปอีก
ต้องให้หมอนัดผ่าตัดอีกค่ะ
แกมีโรคประจำตัวโหหลายโรคต้องตัดในน้ำเลยนะนั่งนั่งแล้วก็ตัดเรายืนเนี่ยมันจะปวดหลังใช่ไหมนั่งย่อลงไปเงี้ยก็ตัดไม่ไหวก็ต้องเอาทำครึ่งครึ่งวันก็ยังดีไม่สู้ก็ไม่มีกินอ่ะเนอะวันหนึ่งภาระค่าใช้จ่ายเยอะแม่ก็ป่วยอยู่บ้านไง
ก็ป้าอยู่กับลูกสาว ลูกสาวดูแลเดินไม่ได้เนี่ยจ้ะลูกสาวหาข้าวให้กินอะไรเงี้ยซักผ้าเทของเสียดีจ้ะกตัญญูจ้ะ
ไหนจะภาระตัวเองที่ต้องรักษา แล้วก็ดูแลแม่หลานไปโรงเรียนตัวเองอ่ะต้องดิ้นรนเองเพราะไม่งั้นมันก็ไม่พอกินตัวเองบางทีไปไม่ไหวไปได้แป๊บก็กลับมาอะไรเงี้ยอาการไม่ดีเงี้ยก็ต้องกลับบางวันก็ฝืนไปคือสู้สุดๆอ่ะ
จริงๆเขาก็มีลูกสาวนะคะ ลูกสาวเขาก็มีงานทำเงินเดือนก็ไม่ได้เพียงพอมากจนหลักเนี่ยก็คือพี่นันค่ะ หาเลี้ยงคนในครอบครัว ก็เลยเกิดการกู้หนี้ยืมสิน รวมถึงรถนะคะ เอารถไปเข้าไฟแนนซ์ค่ะ เอามาจุนเจือในครอบครัว เคยบอกค่ะว่าพี่นันถ้าไม่ไหวก็พัก แต่คำตอบที่ได้มาว่าถ้าพี่พักแล้วครอบครัวพี่จะเป็นยังไง อยากบอกพี่เขาว่าสู้ๆ
ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณป้าถึงทำงานได้แค่นี้ เพราะว่าอย่างของคุณป้าเนี่ยมีปัจจัยหลายอย่างมากๆเลย ต้องไปรับหลานต้องไปส่งหลานต้องไปส่งลูก
หลาน ส่งหลาน ลูก
แล้วไหนจะโรคภัยไข้เจ็บเป็นกระดูกทับเส้น หรือว่าจะเป็นมะเร็ง
แต่ที่ปอดมันก็ยังมีอยู่เพราะว่าเหนื่อยเดินนิดหน่อยก็เหนื่อยค่ะ
โหเหนื่อยด้วย ป้าเหนื่อยในน้ำนี่ทำยังไงครับ เพราะว่าขาเราเนี่ยก็ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้ว
เหนื่อยก็ต้องทนน่ะเพราะว่ามันก็ต้องตัดให้ได้อะบางที ขาไปไม่ไหวเหนื่อยแล้วก็ก็ต้องแบบใช้เข่าเดินตัดก็มีอ่ะ
ใช้เข่าเดินแทนขาไปเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
เพราะขามันเดินไม่ไหว
โอ้โห คุณป้าสู้มากๆเลยนะครับ ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็นสามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง